ค่ะ เราปล่อยปลาไหลกันแล้วนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สมหวังสมปรารถนาร่ำรวยนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จราบรื่นนะคะ มีเงินมีทองกองเท่าภูเขานะคะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ นะคะ เจ้านายรักใคร่เอ็นดูนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ อุปสรรคทั้งหลายก็ขอให้หมดไปนะคะ ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สมหวังสมปรารถนาทุกประการค่ะ เรากำลังปล่อยปลาไหลกันนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยโปรนะคะ ต่อไปเป็นปล่อยปลาหมอนะคะ ปล่อยปลาหมอนะคะ ทุกข์โศกโรคภัยไม่มีนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ ค่ะ ปล่อยปลาหมอแล้วนะคะ ต่อไปเป็นปลาหมอกับปลาทับทิมนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ